วัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะกลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้าคันนี้เป็น Harley Davidson Sport Glide นะคะคันนี้เป็นรถปี 2022 เลยค่ะ ตัวรถสีดำเงา Vivid Black ลวดลายใหม่ของปี 22 นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะลูกค้าเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 19,763 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Sport Glide คันนี้นะคะลูกค้าสเปคของตัวรถค่ะ เป็นรถปี 2022 นะคะ สเปค MLY ค่ะ เป็นรถที่ผลิตเดือน 3 ปี 22 Factory HDMC Thailand นะคะ Sport Glide เครื่องยนต์ก็จะเป็น 107 ค่ะ 1,745 cc ตัวรถสีเดิมโรงงานดำเงา Vivid Black ค่ะ ที่ถังน้ำมันจะมีลวดลาย Harley Davidson นะคะ เป็นลวดลายของปี 22 เป็นลวดลายใหม่ค่ะสำหรับ Sport Glide ก็จะมีกระเป๋ามาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะแต่งเป็นแบบ Club Style นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ท่อก็เป็น TBR นะคะ คันนี้ กรองเป็น Vance & Hines ค่ะ จูนกรอง Vance & Hines Fuelpak โช้คหลังนะคะ เปลี่ยนมาเรียบร้อยค่ะ เป็นโช้คหลัง YSS นะคะ ลูกค้าแล้วก็โม่งก็เป็นโม่ง Club Style นะคะ หัวลูกออสแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้า LED นะคะ Club Style ก็จะมาพร้อมกับตุ๊กตานะคะ เป็นของ KRAUS Moto บวกกับแฮนด์ FLY ค่ะ สูงรวมกัน 11 นิ้วนะคะ เบาะตอนเดียว Saddlemen ค่ะ แล้วก็SISSY BAR นะคะ มีมาเรียบร้อยเลยค่ะ รถปีใหม่นะคะ ลูกค้าสวยเลยพร้อมออกทริปเลยค่ะ มีกระเป๋ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ แคชบาร์ตัวรถนะคะ HD ค่ะ MINI FOOTBOARD นะคะ วางเท้าสบายๆค่ะ กระจกพร้อมไฟเลี้ยวในตัว HD นะคะปลอกแฮนด์ค่ะ เป็นของ Performance Machine หรือว่า PM นั่นเองค่ะ หล่อๆเลยนะคะ ใครหารถออกทริปอยู่นะคะ ไม่อยากได้ touring นะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ เป็น mini touring นะคะ ขี่ในเมืองได้ ขี่เดินทางไกลได้สบายเลยค่ะ ใส่หัวเทียนสีส้ม Screaming Eagle รถปี 22 แท้ค่ะ ลูกค้าเลขเกียร์ T22 นะคะ นี่ค่ะ มี Cruise Control นะคะ ระบบไฟสมบูรณ์ รถพร้อมใช้งานค่ะสำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมลูกค้าที่สนใจ โทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ ฝนมาแล้วค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ